บสบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนเนาะบอกมาอนี้พี่น้องกัสวัสดีเนาะสวัสดีสุขสุขคนเนาะบอกว่าเป็นภายในประเทศเรือต่างประเทศนี่เนาะกะบอกมาค่ะที่นี่ต้อครับสุขสุขคนเด้อพี่น้องนี่มาออกรถใหม่พี่น้องอ่าออกรถใหม่ก่อนพี่น้องนี่ก้ะชิดในหมอ,อกรถใหไปยูเซโนพี่น้อง ดึกมอเตอร์พี่น้องน่านดึกมอเตอร์เน,น,นาะเซโนชูจำหน่ายรถจักรและเครื่องอะไรครบวงจรพีนน่น้องเซโนเนาะมากับลุงพี่น้องมาออกรถให้ลุงพี่น้องพารถพาลุงมาซื้อรถใหม่๊วยแม่มาซื้อเองได้พี่น้องเอ้ย รถบ้ากะที่เาหอดเซโนย่อนมาหอดเซโนจร้อยพี่นกะพาลุงมาซื้อรถพี่นองมาได้มาซื้อรถจะาลองพี่นองแต่มาซื้อรถลุงเนาะตอนมีการยูหามิมอเตอร์เนาะสาเซโนพี่นองมาเรียกเบิ้งว่าจะสือใจขนดไหนลุงคนเนาะี่ยไปเนาะมาลอทามืงกันเ พุ่นแล้วทั้งพุ่นแล้วครับอันนี้รถไทยตัวนี้ครับไทยในไทยเบิ่อนนะพีพี่ของเจ้าต้องรุ่นนี่ของเจ้า ของเจ้าต้องรุ่นนี่ลงุงคำนี่แหละของมาเลเซียอะไรเนี่ยน่ะขับมาเลเซียตัวน,นึงเไยงามมาุงามยังบ้<ะ>งาง <laughs> นะมาลอดปฟาสีดาว <laughs>

จากแล้เอ็งฮู้อยู่ทีนี้นลบมาเลเซียนี่นะลมมาเลเซียนะอันนี้หนปายสองมืนปลายนี่นอันนี้ก็สองมนปลายเออเนสองหมื่นเจ็ดสองนเจ็สองมื่นเรอันนี้อันนี้ประมาณสองหมื่นสาม ่า่โดยโดยสบายดีเป็นลุนุนไหนเนาะมาโบบอมาเลเซียบอมาเลเซียรุ่นนี้แม่มอจ้าตันี้ลุนี้ตัวีราคาสองหมื่นสีจ้าอขึ้นละต้มาจมทานลยบอราเท่าไห่ก็ สองเป็นสองครับโอ้เอาสำนักก right right <c oughs> ็ได้ตัวนี j, ้เป็นราคาห้าหางเราเผื ack, si ่อต <c oughs> <laughs> ่อเนอะมีแต่ไอเซลคนซีได้เลือกเอนเดียวยังรอเ็นมากครับครับครัครับคับคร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 ้่รัอ สองเมนซองพี่น้องราคาราคากะยอมเย้ายอย,ายออู่พี่น้องเจ้าเจ้าขอบใจเด้อเอาหน้ามาให้พี่น้องหามก่อนพี่น้อง เอาเลือกเบิังดูฮะทหเงินห่อนเนีแดงมักสีแดงแดงแบบนี้แดงแบบนี้นี่แดงแดงอันเดียวกับเบิ้ดสีเดียวเบิ้ดแดงนะแม่สีเดียวกับเบิ้ดแดงนะแดงอันเดียวกับเบิ้ดเออนั่นกันเดียวกับเบิ้ดสีแดงกันนะฮะ เออคือกันเบิดแนละเอาซีได้ลุงโยเลือก n า a ขอบใจขอบใจโอ้ยหรือว่าเอาหรือว่าเอาเมื่อกี้ก่อนมาจกทิ้นึงแล้วมาเพี้ยนบ่แน่ bói, thằng Mao, thằng Đào, thằng Đế Kia mày phu, thằng Nè. Mà si đen, lẽ đấy. nào đấy, trâu gì, anh ở đây gìng tám khi đấy. Si đen, bó đen bó. bó. Ah, อ cost, Elliot, eng, board, ันเดีกันบดสีแดงอันเียกบดสแดงอันเดียกบดสีแดงนะอันเดียกบดสีแดงนะที่ขันนี้ขั้นนี้

สองเมื่นสองตอนนี้กำลังทำเอกสารอยู่นีนี่รับประกันเพราะ้วันไม่ไม่รับประกันให้หนึ่งปีไอ้สปอร์ตจ้าเพื่อน นี่ค่ะปะก,กันหัห้ตลอดการใส่งานก็คือเขามาเสกโหลดเสกยังบอกว่าจะเป็นสองสามปีกับเขามาแต่ว่าเรื่องจักในเหมือนถักประก,กันอยู่ปีนึงแต่ว่าขี่ไปจักบอได้จักดับจักมอดใช่ไหมคะเราจะเปลี่ยนคันใหม่ให้ปะเสกได้เลยเอาตัวเสกเอามาได้ม่ได้เปลี่ยนหนนายหนึปีก็ได้เนาะลงมาแต่ของมันสลายกับบอกว่าไม่มีปัญหาดอกเพราะว่าเอา,เอาตัวดีมาขาย ทำไมเอามาขายแล้วรูออืร่นอ,อ,อมีปัญหาตลอดเลยแผ่นใหม่ทันใหม่เอ,อามาเอกสารนี่สีโอแต่นังซื้อปุ่มเหลืองเด้อต่อมาป้ายนี่ปกติเนี่ยไม่ลูกค่าปเป็นยิงเอาเองอยู่รักแปดเนาะถ้าว่าอยากขายทั้งหานน้ำมาหายก็คือได้เสียขาป้ายสองแสนกรีดตือว่าหนังซื้อนสีมาก,ก่อนป้ายนะเอากำลังแตาว่าเจ้าฝากเอาป้ายเลยมือนี่จ่ายสองแสนเลยต้องได้ป้ายกับปุ่มเหลืองพร้อมกันเลย

เนาะให้เห้ตเดียวก็บ่ได้เนาะวัดบัตรเลืองอะไรว่าเส้เดียวก็บ่ไไ้เนาะบอกเข้ามาเสียขัป้าได้เพิ่มเลียงปเสเยไหนนั่นแหละนั่นแหละมันอ่ะไปเอานำจรลจอนคพิ่นเพิ่นเอาสำนักบุ้มเุ้มบด้มเลี้างกับไรเนาะ ยังพุ่มเลืองเลยพุ่มเหมืนเลืองเลยพุ่มเลื้องพุ่มรดเลยพุ่มมันยังไงไกด์ตะขาป้ายป้ายรถยังพุ่มเลืองยังบได้พุ่มเลืองกันได้พุ่มกันเลยก็ามายว่าทั้งงานเห็ดให้พุ่มเลืองฟรีบนะเราเให้พีกเออพุ่มเลืองมีแต่ใต้แล้วเขาคนมีหนังสือเออแต่ว่ามีหนังสือเลยเนาะป้าย ซื้อเลยนี่เนาะว่าไม้ได้รถดาวนั่นก็ดาวนี่มันนี่เมันบทิดทางยักษ์เราลูกมะหนึ่งเดือนแต่ว่าบ้านนี่ยักษ์สะาดนิดน้อยนึงเด้อเพราะมันต้องได้รอดหาตามรักมั่นเพราะว่ารถเจ้าเป็นรถใหม่ รถเจ้าน่ะเป็นรถใหม่ต้องรอถ่าตามรักปกติหาแต่กี้นังซื้อมาป้ายกมาแต่ว่านังซื้อมาเดี่ยต้องไปรอถ่ายอันไหนบอเขาแนะนำให้ตัวใหม่นี่พูดอะไรเรื่องถึงและคือว่าเอกสารเส้นบ้านคือบริเส้นบ้านมาให้เขาเดิมเขาจะเอาจำนวนทะเบียนจดเรียบร้อยมั่จะรอถ่าป้ายกับอุ้มเดียบพร้อมกันเลยเดี๋ยวตัวนี้ไปเป็นเป็นใบสัญญาซื้อขายตัวนี้ ไอ้เมื่อนี่บอกคนถามค่ะยังเละรอถ่ารอถ่ารอถ่าจะมีโย่ังแล้วนักซื้อออกนะช่องเดือนแต่ว่ารอถ่าป้ายเนี่ยยังบุ่ผูอะสินาจัะมืงสิน่ารอถ่าสุขั้งหัวหลุดไปหลุดใหม่ใหญ่ขึ้นก้อนอ่อนะ เด็กซิงกูบ้านนี่เด้เด็กซิกูบ้านนี่บนเส้นเจ้าใช้สามาน่เลยแหละเด้ออก่อเจ้าทางซีเซนค่ะคุณเมืองเลื่อนหมดใหม่เขาต้องออกซูตกลงหมดนี้โดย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 ใร้ที่สมันมีป้ายโดยเลยเซ้นเลยเนาะมีเถ่ายแลาถ่ายเ่มเนโฮดมือเ่มเจ้าห้องแม่เาหามีอรโตรอยู่เออเารนิดกับมันเจมันมาเราโทรหาไปเจุเบอรี้เ้อเอเอ วันที่ไรหนประมาณสเดือนอะไรก็หาก่อประมาณประมาณสองเดือนประมาณอมัเดต่มเลีงมาแบ้ายมันบอกท่านน้ก่ีเนาะเวลาทางานอะไรเลือยๆจะเป็นเป็นร่าป้ายเลืองกันดีเวลาทนอะไร่เงเืยก็ืว่ขาพอ้ซ้ำแล้วตซ้ต้นลืมต้นลืมเมัน น้องไใบเรียบร้อยแล้วเนาะดำเนินการดำเนินการให้เรียบร้อยสีแดงแจ่มเลยเนาะใหม่ละเอียบเลยเนาะของมาเลเซียองแว่นมาแว่นของไทยพี่นะจับมัน ติดตามคิดต่อไปน้องเพื่อนเนาะเมืามมา่อกี้กลับมาออกรถใหม่พี่เนาะผมเป็นรถเจ้าของ,นอนงเนาะเป็นน้องเนาะเป็นรถลุง <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวเขาท่านใส่ให้ติดตามคิดต่อไปน้องเพื่อนเด้เอ